สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะในกิจกรรมในนี้นะคะคุณครูคำพันธุ์จะสอนในเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เชิญชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
นักเรียนว่าเราควรทะเลาะ
อ้าว ยังไง หากว่าเรากำลังสบายยงส่งเสียงดัง เอาให้ดังกว่านี้หากว่าเรากำลังสบายยงส่งเสียงดัง โอ้ดีมากเราจะมาอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะคำแรกอ่านว่าอะไรคะ ดังๆ อ้าวเวลาเขียนเราจะเขียนเสระสะถะกิจใช่ไหมแต่เวลาอ่านเราอ่านเศรษฐกิจ สอฤาษีอยู่ในมาตราแม่ กดอ่านออกเสียงเป็น อ่านออกเสียงเป็นอะไรคะ อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอเคค่ะต่อเลยค่ะ คำต่อไปอ่านว่าอะไรคะ โดยหน้าขึ้นแล้วมองดูที่ตัวหนังสือพัฒนา โออะพะพะนอนะพะนอ ขอถามหน่อยทอผู้เท่าอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกด ต่อไป ได้เต็มเลยค่ะหัวหน้าขาด้านหลังก็ได้เต็ม เห็นไหมเห็นคำแล้วแจกลูกถือว่าโอเคสุดยอดเลยไม่ต้องรอให้ครูสอนอ่านนะคะรอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นสอฤาษีอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็น เก่งมากต่อไป เก่งมากรอเรืออยู่ในมาตราแม่ สะกดในมาตราแม่กด เปลี่ยนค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 น คน ต้องระวังระวังคนคนคนร้อนคนผิดภาคเพียนคนคนร้อนคนผิดภาคเพียนอ้าว โอเคคำต่อไปอ่านว่าอะไรคะ พอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น คำควบไง ไม่แท้ใช่ไหมคะ ยอยักษ์การันอ่านออกเสียงไหม อะไร อ้าวพี่มาดิพี่ อินทีได้แล้วนะ ต่อไปอ่านว่าอะไร โค เม โค เม พอรออะระ สอสาราอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็น เก่งมากต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ได้เต็ม คนที่แจกลูกได้เต็มส่วนใหญ่คนที่แจกลูกจะเขียนถูกคนที่ไม่แจกลูกจะเขียนไม่ถูก เพราะนั้นเราต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความพยายามนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ ความสุขตัวอะไรสะกด มาตาแม่กกมาตาแม่กก มาตราแม่กกมีตัวสะกดกี่ตัว ขอไข่อยู่ในมาตราแม่กกอ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกด กอไก่เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ เวลาอ่านให้ดูที่จอไม่ต้องมองออกนอกห้องนะคะไม่ต้องมองออกนอกห้องให้ดูที่จอเวลาเขียนจะได้เขียนถูกดูซิว่าคำว่าการมันมีตัวอะไรสะกดตัวอะไรสะกด รอเรืออยู่ในมาตราแม่ เวลาครูถามให้ตอบถ้าใครตอบจะไปเสียงของเราจะไปบันทึกความจำที่สมองแล้วเราจะเก่งเราจะจำได้แต่ถ้านักเรียนนั่งเฉยๆนักเรียนก็จะจำอะไรไม่ได้เลยเรียนรู้ช้าด้วย ต้องมีสมาธิด้วยนะคะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกด ประโยชน์นอนหนูกาลันนอนหนูกาลันอ่านออกเสียงไหม เพราะว่ามีไม้อะไร ไม้ทันตคาตจะฆ่าเสียงของพยัญชนะและฆ่าเสียงของ สระด้วยบางคำจะฆ่าเสียงสระด้วยเราไม่ต้องอ่านออกเสียง อันนี้อ่านว่าประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าปอปลาเป็นอักษรกลาง
อักษรต่ำ
ใช่ตบมือให้หัวหน้าด้วยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำจะอ่านออกเสียงเป็นหอ ต่อไปค่ะ รอเรือสองตัวนี้อ่านออกเสียงอำใช่ไหมคะ จะบางคำอ่านออกเสียงอำบางคำก็อ่านออกเสียงเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็มีนอหนูสะกดใช่ไหม รอเรือตัวแรกแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองแทนด้วยตัวนอหนู แต่คำนี้อ่านออกเสียงสระอำเข้าใจไหมคะ รอเรือรอเรือสองตัว ปันเราบรรทัดปันเองเกินเองก็มันหันษา บรรลุกันษาบรรพชาเรื่องสัมมาปัญญาบรรจง บรรเทาบรรทัดปันใจ ตั้งใจอ่านเขียนรอหันบรรทุกบรรจุลงหันร่วมรังสรรค์รอหันจันจางอ้าว โอเค เกษตรกรรมเรียบร้อย ต่อไป ทอทงสระอุกาลันอ่านออกเสียงไหม ครูถามว่าไม้ทันทฆาตตัวนี้จะฆ่าตัวอะไรบ้าง ฆ่าทอทงแล้วก็ฆ่าสระอุเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เอาทีนี้ครูจะทวนนะคะครูจะย้อนกลับให้เราอ่านพร้อมกันดังๆนะลูกนะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านให้เร็วให้ดัง ภูมิประเทศ ใครไม่อ่านครูจะให้อ่านคนเดียวนะคะนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงอย่ามองออกนอกห้องอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรครับอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรครับ
ภูมิประเทศ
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 ประเทศตั้งใจดังๆเลยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ อ่านว่าอะไรคะ โอ้น่ารักทุกคนเลยลูกครูน่ารักทุกคนเลยชื่นใจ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 ชักแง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 ชัก อ่านให้เร็วนะใครอ่านไม่ทันแสดงว่าไม่มีสมาธินะคะ เอาละสิเอาละสิเร็วเร็วเร็ว อ่านว่าอะไรคะ ธาตุอาหารต่อไป ฮะ กำนัน โอเคพอค่ะ เดี๋ยวจะ ทดสอบดูเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6นะคะว่ากลุ่มใดจะอ่านได้เข้าใจไหมคะ หนูอย่าเพิ่งเขียนลูกวางในสอก่อนค่ะอ่ะกลุ่ม1อ่านว่าอะไรคะ ปรบมือให้กลุ่ม1ด้วยค่ะ ต่อไปกลุ่ม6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 อ่ะยังกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม6อ่านว่าอะไรคะ ปรบมือให้กลุ่ม6ด้วยค่ะ สวดๆหน่อยดังๆค่ะ กลุ่มอะไรอีกนะ อ้าวกลุ่ม4
วิทยุ
ดังๆค่ะ เยี่ยมมากปรบมือให้กลุ่ม4ด้วยค่ะ นักเรียนคะถ้ากลุ่มใดอ่านออกเราตบมือให้เลยเข้าใจไหมคะ ไม่ต้องให้ครูสั่งว่านักเรียนขาตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะไม่ใช่พอเขาอ่านออกพอเขาอ่านถูกเฮ้แล้วก็ปรบมือเลยเข้าใจไหมคะ เอาต่อไปค่ะกลุ่ม3กลุ่ม3ค่ะ
สาม
อ่านว่าอะไรคะ
เจ็ด
อะไรคะ รถรถรอเรือรถรถเอานักเรียนพูดพร้อมกันรื่นรื่น รื่นรื่น รถเด็ด รถเด็ด เดี๋ยวทวนกลุ่มอีกครั้งหนึ่งกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6ไหนใครยังไม่รู้จักว่าตัวเองอยู่กลุ่มอะไร มีไหม ไหนใครรู้แล้วยกมือ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เอานั่งดีๆค่ะยกมือไหวไหมไหนใครยกมือไม่ไหวเลยหมดแรงแล้ว หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงขานเสียงไก่ ไป ต่อไปกลุ่ม4
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
โทรอะไรนะ
โทรศัพท์
ดังๆค่ะ
โทรศัพท์ เอ๊ะ
เอาทำไมไม่เฮล่ะ ตบมือด้วยอย่างนั้นแหละอ่ะต่อไปกลุ่ม5
โทรทัศน์
โอเค ต่อไปกลุ่มหก ต่อไปกลุ่มเดี๋ยวนะครูจะเรียกแล้วจะไปโดนคำใดก็อ่านพร้อมกันนะระวังดีๆนะหันหน้ามาค่ะหนูจ๋าหันหน้ามาอย่าแกว่งเท้าลูกอย่าแกว่งเท้าเดี๋ยวสมาธิไปอยู่ที่เท้าแทนตะแดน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  เอ กลุ่มหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคต่อไปกลุ่มสองนะแทนตะแดนแทนตะแดนเอาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยแทนตะแดน อ้าว เอออะไรครับ เอามือดังๆหน่อยเอาต่อไปกลุ่มสามเตรียมตัวต่อไปกลุ่มสามนะแทนตะแดน หนึ่งสองสามแทน แทนตะแดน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 อ้าว เออปรบมือเลยค่ะปรบมือเลยค่ะ เดี๋ยวคนใดไม่ตั้งใจเรียนครูจะติดคะแนนลบไว้นะคนที่มองออกนอกห้องติดลบไว้ก่อนเลย มีคนมองออกนอกห้องด้วยแหละเมื่อกี้กลุ่มไหน กลุ่มไหน กลุ่มสี่แล้วกลุ่มสามแล้วต่อไปตากลุ่มห้ากับตากลุ่มหกใช่ไหม หนึ่งสองสามไป แทนตะแดนแทน แทนตะแดนแทนตะแดนแทนตะแดน อ้าว
สาม
เอ๊ะแล้วผมมาด้วยโอ้เก่งมากเลยต่อไปกลุ่มไหน กลุ่มหกพร้อมหนึ่งสองสาม เร็วเร็วเร็ว อ่านว่าอะไรคะ ปรบมือให้กลุ่มหกด้วยค่ะเก่งมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ไหนดูสิ ไหนดูสิสวยไหม ต้องตา โอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง ไหน ตัวอย่างค่ะตัวอย่างอย่าวางบนหัวเพื่อนนะ เสร็จหรือยังคะหัวหน้าขา โอ้หัวหน้าเก่งมากเลยสวยด้วย คุณฤทธิ์ขามาถ่ายภาพดูหน่อยค่ะ ถ่ายภาพผลงานนักเรียนนะคะ คือคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราหลังจากที่เราอ่านนะคะเราก็จะให้นักเรียนเขียนคัดลายมือลงไปนะคะคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ก็จะเป็นการตอกย้ำซ้ำทวนให้นักเรียนเขียนบ่อยๆ การพัฒนาการอ่านควบคู่ไปกับการเขียนนะคะ นักเรียนก็จะเขียนตามคำบอกได้ถูกต้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ประกอบอาชีพสุจริตทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพที่สุจริตทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมชาวไร่ชาวนาชาวสวนพ่อค้าแม่ขายทำงานบริษัททุกอย่างเลยนะคะครูพันธ์ก็เคารพนับถือท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูพันธ์ ตุลากันนะครูพันธ์ ตุลากันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่สอนป.1 แล้วก็ภาษาไทยทุกระดับชั้นนะคะว่าอย่าท้อถอยให้สู้ๆนะสู้ สู้ๆเลยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะว่านักเรียนจะอ่านออกเขียนได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเราต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งเลยนะคะแล้วก็ สร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเนี่ยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ